One News ตรงไปตรงมา
เหตุเกิดที่โรงพักวันนี้ยังอยู่กันที่ควันหลงวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาอุ้ยกิจกรรมตำรวจเขามีเยอะแยะแต่วันนี้ไม่ได้มาแจกดอกกุหลาบเหมือนเมื่อวานแต่เป็นการหารายได้สมทบทุนมูลนิธิเพื่อการกุศลของตำรวจภูธรภาคแปดเขา โดยกิจกรรมเป็นการแข่งขันจักรยานทางเรียบที่มีชื่อเข้ากับเทศกาลว่าตำรวจภูธรภาคแปดใจเกินร้อยปั่นย้อนรอยสี่วิชัยเพื่อหารายได้สมทบทุนสนับสนุนภารกิจของชมรมแม่บ้านตำรวจและมอบให้แก่สภากาชาดไทยเพื่อใช้ในกิจกรรมการกุศลโดยมีท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดนำขบวนรณรงค์กิจกรรมในครั้งนี้ ส่วนที่เห็นคนในห้างแตกตื่นก็ไม่ได้มีการจี้ปล้นแต่อย่างใดแต่เป็นตำรวจภูธรภาคแปดเขาขนขบวนตัวมาสคอตตำรวจพร้อมทั้งนักเรียนโรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานมาเดินสวนสนามสร้างสีสันภายในห้างจังหวัดสุราษฎร์ธานีดูสิคุณผู้ชมเดินกันพร้อมเพรียงแข็งแรงดีพร้อมนำของขวัญที่เป็นสัญลักษณ์วันวาเลนไทน์อย่างดอกไม้มามอบความรักความอบอุ่นเพื่อให้ประชาชนมีความมั่นใจในการพึ่งพาเจ้าหน้าที่ตำรวจ บรรยากาศก็อบอวลไปด้วยความรักนะคุณผู้ชมถ่ายรูปบอกรักสรางเฮโยกันตั้งแต่รุ่นเล็กไปจนถึงรุ่นใหญ่ทำเอาคนที่มาเดินห้างคนเดียวถึงกับออกอาการอิจฉาเบาๆเอานะยอมให้เขาวันหนึ่งก็แล้วกันนานๆทีจะได้บอกรักกันกลางที่สาธารณะแบบนี้ กิจกรรมที่สร้างความรักความสามัคคีแบบนี้ยังไงก็เป็นเรื่องที่น่าสนับสนุนแต่ในฐานะคนไทยก็อย่าลืมอนุรักษ์วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอย่างวันมาฆบูชาที่กำลังจะมาถึงในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้พากันเข้าวัดทำบุญกันเยอะๆนะคุณผู้ชม
One News ตรงไปตรงมา